สวัสดีครับผมอยู่ Paisarn Technic ครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวแนะนำลำโพงรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนะครับ ลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับของ เอ คิว นะครับหรือว่า audioQUART นะครับ audioQUART นะครับ ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นะครับก็ถือว่าถือกำเนิดมาถึง ยี่สิบ ปีแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับก็เป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ สามทางนะครับซึ่งมีไม่เยอะและก็มีไม่บ่อยครับสำหรับ หกจุดห้า นิ้ว สาม ทางแบบนี้ครับของเขานะครับเป็นขอบยางครับเนื้อโพลีนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตะแกรงตัวเป็นกลางแหลมนะครับแล้วก็แหลมนะครับเขาจะมีตะแกรงนะครับ ที่ป้องกันนะครับเผื่อแล้วครับเผื่ออะไรไปโดนไปเท้าไปเตะถูกกรณีที่อยู่นอกรถนะครับก็จะกันไว้ให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็ยังมีตะแกรงครับชั้นอีกชั้นหนึ่งครับสำหรับครอบตัววูฟเฟอร์ หกจุดห้า นิ้วด้วย แบบนี้เลย งานดีครับงานดีนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็ แสดงความเป็นตัวตนของเขาเองนะครับแล้วก็การเก็บงานการซีลงานครับการเย็บนะครับ เอ่อนะครับ การเย็บการเก็บงานต่างๆออกมาดูดีมากนะครับ ตัวนี้เป็น voice coil ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหรือว่า voice ยี่สิบห้ามิลนะครับ เรามาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับตัวนี้ครับกล่องแบบนี้กล่องแพ็กเกจดีครับ ชื่อรุ่นคือรุ่น จี เอ็กซ์ Series ครับเป็นตัวครบรอบ ยี่สิบ ปีของเขานะครับให้กำลังขับสูงสุดนะครับตัวนี้ครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็พีคสุดแล้วนะครับแล้วก็กำลังขับ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์แม่เหล็กเป็นขนาด สิบสอง ออนซ์ความต้านทานที่ สี่ โอห์มครับความไวของเขา เก้าสิบเอ็ด ดี บี นะครับ ลงความถี่ได้ต่ำนะครับตั้งแต่ หกสิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบเอ็ด เคเฮิรตซ์เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้วิทยุเดิมๆขับได้นะครับหรือว่าจะใช้จอยดอยขับได้เช่นกันนะครับ สนนราคาก็ไม่แพงนะครับไม่แพงเป็นตัวครบรอบ ยี่สิบ ปีของเขาแล้วนะครับสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเสียงทั่วไปนะครับที่ร้านเราก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับวันนี้มีสินค้าดีๆรุ่นใหม่ๆเราก็มาแนะนำกันนะครับน่าใช้ครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้สำหรับท่านที่สนใจก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับวันนี้ผมยังหัวนะครับเห็นสินค้าดีๆก็มาแนะนำกันนะครับก็มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำกันเป็นประจำนะครับขอบคุณนะครับ